คาร์ล ไฮน์ริช มาร์คส์ เป็นนักปรัชญา นักเศรษฐศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ นักทฤษฎีการเมือง นักสังคมวิทยา นักหนังสือพิมพ์ และนักสังคมนิยมปฏิวัติชาวเยอรมัน เขาศึกษากฎหมายและปรัชญาแบบเฮเกิล เนื่องจากงานพิมพ์การเมืองของเขาทำให้เขาไร้สัญชาติและอาศัยลี้ภัยในกรุงลอนดอน เขายังพัฒนาความคิดของเขาต่อโดยร่วมมือกับนักคิดชาวเยอรมันฟรีดริช เองเกิล ทฤษฎีของมาร์กซ์เกี่ยวกับสังคมเศรษฐศาสตร์และการเมืองที่เรียกรวมว่าลัทธิมาร์กซ์พัฒนาผ่านการต่อสู้ระหว่างชนชั้นในทุนนิยม การต่อสู้ระหว่างชนชั้นแสดงออกมาในรูปการต่อสู้ระหว่างชั้นปกครอง นำปัจจัยการผลิตดังกล่าวไปใช้ โดยมาร์กซ์ใช้แนวเข้าสู่การศึกษาวิพากษ์ที่เรียกว่าวัสดุนิยมทางประวัติศาสตร์ทำนายว่าทุนนิยมจะก่อเกิดความตึงเครียดภายใน ซึ่งจะนำไปสู่การทำลายตนเองเช่นเดียวกับระบบสังคมและเศรษฐกิจก่อนหน้านี้ และแทนที่ด้วยระบบใหม่คือสังคมนิยม จะลงเอยด้วยการพัฒนาความสำนึกเรื่องชนชั้นของชั้นชนแรงงาน มาร์กซ์เรียกร้องให้นำความคิดดังกล่าวไปปฏิบัติอย่างแข็งขัน โดยแย้งว่าชนชั้นแรงงานควรเป็นผู้ลงมือปฏิวัติแบบจัดระเบียบเพื่อโค่นทุนนิยมและนำมาซึ่งการปลดปล่อยให้เป็นอิสระทางสังคมและเศรษฐกิจ คาร์ล มาร์กซ์ เกิดในครอบครัวชาวยิวหัวก้าวหน้าในเมืองเทรี ราชอาณาจักรปรัสเซีย ครอบครัวมาร์กซ์เป็นครอบครัวเสรีนิยม มาร์กซ์เข้าศึกษาในโรงเรียนระดับมัธยมปลายในปรัสเซีย เขาได้รางวัลจากวิทยานิพนธ์ระดับมัธยมปลายที่มีชื่อว่า ศาสนา ก้าวที่เชื่อมต่อสังคมเข้าด้วยกัน เป็นจุดเริ่มต้นให้กับงานวิเคราะห์ศาสนาของเขา มาร์กซ์เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยบอนในปีค.ศ. 1833 เพื่อศึกษากฎหมาย ปีถัดไปพ่อของเขาจึงให้เขาย้ายไปยังกรุงเบอร์ลินเพื่อเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยฟรีดริชวิลเฮล์ม โตขึ้นมาร์กซ์ได้แต่งงานกับเจนนี่ ฟอน เวสต์ฟาเลน ผู้เป็นภรรยาของมาร์กซ์มาจากครอบครัวราชการ และในปีค.ศ. 1864 มาร์กซ์ได้ก่อตั้งสมาคมกรรมกรสากล ซึ่งต่อมาถูกเรียกว่าองค์กรสากลที่หนึ่ง ในคำสุนทรพจน์เปิดงานนั้น มาร์กซ์ได้อ้างถึงคำพูดของแกลดสตันไปในทำนองที่ว่า การเพิ่มขึ้นของความร่ำรวยและอำนาจอย่างเมามายนี้เกิดขึ้นกับเฉพาะชั้นที่มีทรัพย์สินเท่านั้น ไม่นานนักความแตกต่างระหว่างสิ่งที่มาร์กซ์อ้างกับสิ่งที่บันทึกไว้ในรายงานถูกนำมาใช้ทำลายความน่าเชื่อถือของแนวร่วมระหว่างประเทศ มาร์กซ์พยายามจะโต้ตอบข้อกล่าวหาเรื่องความไม่ซื่อสัตย์นี้ แต่ว่าข้อกล่าวอ้างนั้นก็กลับมาเรื่อยๆ ในภายหลังมาร์กซ์ได้ระบุแหล่งข้อมูลที่เขาใช้ว่าคือหนังสือพิมพ์ The Morning Star Engel แต่ก็ไม่สามารถจบข้อโต้แย้งนี้ลงได้ ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีการโต้เถียงเรื่องการอ้างคำพูดของแกลสตันนี้ มาร์กซ์ได้ทุ่มเทเวลาไปกับการวิจัยเชิงประวัติศาสตร์และเชิงทฤษฎีสำหรับการเขียนหนังสือว่าด้วยทุน มาร์กซ์ไม่ได้เขียนให้เสร็จสิ้น แต่ได้รับการเรียบเรียงโดยแองเงิลส์จากบันทึกและร่างต่างๆ และตีพิมพ์หลังจากที่มาร์กซ์เสียชีวิตลงแล้ว เมื่อบาวเออร์ อาจารย์ของเขาถูกขับออกจากภาควิชาปรัชญาในปี ค.ศ. 1842 มาร์กซ์จึงเลิกสนใจปรัชญาและหันเหความสนใจไปยังการเป็นนักข่าว เขาได้เข้าทำหน้าที่บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ ไรนิเช่ ไซทง หนังสือพิมพ์เล่มนั้นโดนสั่งปิดในปี ค.ศ. 1843 มาร์กซ์จึงกลับไปสนใจปรัชญา แต่ไม่นานนักมาร์กซ์ก็ต้องเดินทางลี้ภัย เนื่องจากการแสดงความเห็นแบบถอนรากถอนโคนของเขา มาร์กซ์เดินทางไปยังประเทศฝรั่งเศส และได้เขียนบทความ ปัญหาชาวยิว ซึ่งเป็นบทวิพากษ์แนวคิดปัจจุบันเกี่ยวกับสิทธิพลเมืองและการปลดปล่อยทางการเมือง เขาและแองเงิลส์ถูกภัยการเมืองอีกครั้งอันเนื่องมาจากงานเขียน หลังจากนั้นมาร์กซ์เขียนบทความ อับจนของปรัชญา บทความทั้งสองวางรากฐานให้กับคำประกาศเจตนาคอมมิวนิสต์ อันเป็นผลงานที่โด่งดังที่สุดของมาร์กซ์และแองเงิลส์ มาร์กซ์ได้ย้ายกลับไปยังโคโลญและได้เริ่มพิมพ์หนังสือขึ้นมาใหม่ก่อนจะถูกสั่งปิดอีกครั้ง สุดท้ายมาร์กซ์จึงย้ายไปอยู่ที่ลอนดอน มาร์กซ์ทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวฝั่งยุโรปให้กับหนังสือพิมพ์นิวยอร์กทริบูนระหว่างปี ค.ศ. 1852 ถึงปี ค.ศ. 1861
แนวคิดที่มีอิทธิพลต่อความคิดของมาร์กซ์ ความคิดของมาร์กซ์นั้นได้รับอิทธิพลจากทั้งแนวคิดวิพากษ์วิธีประวัติศาสตร์ของเฮเกิลและเศรษฐศาสตร์การเมืองของอดัม สมิธและเดวิด ริคาร์โด เขาเชื่อในความเป็นไปได้ที่จะศึกษาประวัติศาสตร์และสังคมในลักษณะที่เป็นวิทยาศาสตร์ ปรัชญาของมาร์กซ์ที่เฮเกิลเรียกว่าวัตถุนิยมประวัติศาสตร์ ได้รับอิทธิพลมาจากแนวคิดของเฮเกิลที่ว่าความจริง โดยมองว่าเป็นการปะทะกันของแรงคู่ตรงข้าม หลายครั้งแนวคิดนี้ถูกเขียนย่อว่าเป็น ข้อวินิจฉัยบวกด้วยข้อโต้แย้ง ไปเป็นการประสมหรือว่าการสังเคราะห์ การยอมรับวิพากษ์วิธีเชิงวัตถุ ซึ่งเป็นการปฏิเสธแนวคิดแบบจิตตนิยมของเฮเกิลนั้น ได้รับอิทธิพลมาจากลูดวิช ฟอยเออร์บัค ในหนังสือ The Essence of Christianity ได้อธิบายว่าพระเจ้านั้นคือผลงานสร้างสรรค์ของมนุษย์ ที่ผู้คนยกย่องพระเจ้านั้นแท้จริงแล้วเป็นคุณลักษณะของความเป็นมนุษย์นั่นเอง มาร์กยอมรับแนวคิดเช่นนี้ และได้อธิบายว่าโลกวัตถุนั้นเป็นโลกที่แท้จริง มาร์กและกลุ่มนิยมเฮเกิลรุ่นใหม่ มาร์กเริ่มไปสนใจปรัชญาท่ามกลางความไม่พอใจของบิดา เขาเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มนักศึกษาและอาจารย์ที่รู้จักในชื่อกลุ่มนิยมเฮเกิลรุ่นใหม่ ซึ่งนำโดยบรูโน บาวเออร์ สมาชิกกลุ่มเฮเกิลรุ่นใหม่อีกคน นำการวิพากษ์แบบเฮเกิลมาใช้เพื่อสร้างคำอธิบายแทบที่จะเป็นแบบศูนย์นิยม ว่าสุดท้ายแล้วอีโก้นิยมคือเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์ และมาร์กได้โต้แนวคิดนี้บางส่วนในอุดมการณ์เยอรมนี เกออร์ก เฮเกิลเพิ่งเสียชีวิตในปี ค.ศ. 1831 ในช่วงชีวิตของเขานั้นได้เป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลทางวิชาการในสังคมเยอรมนีมาก กลุ่มที่เชื่อว่าแนวคิดแบบเฮเกิลเชื่อว่าลำดับการวิพากษ์ทางประวัติศาสตร์นั้นเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว กลุ่มนิยมเฮเกิลรุ่นใหม่ที่มาร์กสังกัดอยู่ด้วยนั้นเชื่อว่ายังจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบวิพากษ์อีก และสังคมปรัสเซียในขณะนั้นยังมีความไม่สมบูรณ์อีกมาก ปรัชญาของมาร์ก มาร์กกล่าวว่ามนุษย์มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบข้าง เขาเรียกกระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการใช้แรงงาน การใช้แรงงานนี้นอกจากจะเป็นความสามารถโดยธรรมชาติของกิจกรรมต่างๆทางกายภาพแล้ว แรงงานยังเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับความคิดและจินตนาการของมนุษย์ด้วย การวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ของมาร์กอยู่บนความแตกต่างระหว่างปัจจัยการผลิต เมื่อเขาได้เป็นเจ้าของและได้ใช้ปัจจัยการผลิต ปัจจัยสองประการนี้รวมเป็นรูปแบบการผลิต รูปแบบการผลิตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ โดยเริ่มจากรูปแบบการผลิตแบบศักดินา ไปจนถึงรูปแบบการผลิตแบบทุนนิยม มาร์กไม่ได้มองแค่ความสัมพันธ์ระหว่างปัจเจกแต่ละคน แต่ยังรวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มคน หรือกลุ่มชนชั้น มาร์กมิได้นิยามชนชั้นขึ้นมาโดยอาศัยเพียงแค่การบรรยายแบบอัตวิสัยเท่านั้น แต่หากเขายังพยายามจะนิยามชนชั้นด้วยเงื่อนไขที่เป็นแบบวัตถุวิสัยด้วย เช่น การเข้าถึงทรัพยากรในการผลิต มาร์กให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับกำลังแรงงาน กล่าวคือ เมื่อกำลังแรงงานได้ถูกใช้ไปในการผลิต แต่เมื่อกิจกรรมนั้นสิ้นสุดลง กรรมสิทธิ์ของผลลัพธ์ที่ได้กลับตกไปเป็นของนายทุน นั่นคือมองได้ว่าเป็นการละทิ้งกรรมสิทธิ์ในกำลังแรงงานของตนเอง สภาวะเช่นนี้ก่อให้เกิดความแปลกแยกจากธรรมชาติของตนเอง และก่อให้เกิดความรู้สึกสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ภาวะเช่นนี้ก่อให้เกิดสภาพการคลั่งไคล้โภคภัณฑ์ ซึ่งผู้คนจะคิดว่าสิ่งสำคัญที่พวกเขาสร้างขึ้นก็คือสินค้า หลังจากนั้นผู้คนจะมองเห็นและเข้าใจตนเองผ่านทางความสัมพันธ์กับทรัพย์สินหรือสินค้าที่ตนเองครอบครองไว้เท่านั้น การคลั่งไคล้โภคภัณฑ์นี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เองเกิลเรียกว่า สำนึกที่ผิดพลาด ซึ่งมาร์กและเองเกิลได้ให้ความหมายว่าเป็นความคิดที่สะท้อนผลประโยชน์ของบางชนชั้นในบางช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ ความเชื่อดังกล่าวมิได้เป็นเพียงแค่สิ่งที่ผิดพลาดเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งที่ทำหน้าที่สำคัญทางการเมืองด้วย กล่าวในอีกนัยหนึ่งได้ว่า การควบคุมที่ชนชั้นชนชั้นหนึ่งกระทำผ่านทางการครอบครองเครื่องมือการผลิตนั้นมิได้เกิดขึ้นเฉพาะกับการผลิตอาหารหรือว่าสินค้าเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นกับการผลิตความคิดและก็ความเชื่ออีกด้วย ดังนั้นแม้ว่าความเชื่อบางอย่างจะผิดพลาด แต่มันก็ยังเผยให้เห็นความจริงบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางการเมือง ยกตัวอย่างเช่น ความเชื่อที่ว่าสิ่งของที่คนผลิตขึ้น นั้นมีผลผลิตมากกว่าคนที่ผลิตมันขึ้นมา นั่นอาจฟังดูประหลาด แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าผู้คนภายใต้ระบบทุนนิยม นั้นถูกทำให้แปลกแยกจากกำลังแรงงานของตนเอง อีกตัวอย่างหนึ่งพบได้ในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาโดยมาร์กซ์ที่สรุปได้ในย่อหน้าหนึ่งของ Contribution to the Critique of Hegel's Philosophy of Right ความทุกข์ทางศาสนานั้น เป็นการแสดงออกของความทุกข์ที่แท้จริง และการประท้วงไม่ยอมแพ้ต่อความทุกข์ที่แท้จริง ศาสนาคือเสียงกรีดร้องของสิ่งมีชีวิตที่ถูกกดขี่ หัวใจของโลกที่ไร้หัวใจ และวิญญาณของสภาพไร้วิญญาณ นั่นคือฝิ่นของมวลชน ระดับเตรียมอุดมศึกษา เขาเคยอ้างว่าหน้าที่หลักของศาสนาคือการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ในที่นี้มาร์กมองว่าศาสนาเป็นเครื่องมือทางสังคมสำหรับการแสดงออกและจัดการกับความเหลื่อมล้ำ